นี้ก็จะมาสอนการใช้ Pin Manager นะครับ แล้วก็ การเรียกใช้ Spectrum View นะครับ เพื่อกดดูค่าการสะท้อนของ pin ที่เราปักไว้ ก็อันดับแรกก็ให้เปิด ให้กำหนด <coughs> จุดที่เราจะต้องการ หาค่านะครับ ก็กำหนดไปที่ตรงนี้ ก็ไปหาพื้นที่ของเรา ก็จะเป็น หนึ่ง เป็นแหล่งน้ำนะครับตรงนี้ ก็ไป การเกษตรนะครับ ก็ปัก สอง ก็เป็นป่าไม้นะครับผม พื้นที่เมืองซะหน่อยครับ จากนั้นเราก็มากดที่ Pin Manager ตรงนี้นะครับ ก็กดไป มันก็จะโชว์ 4 พินนะครับผมที่เราได้ทำการเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็โชว์4 พิน แล้วก็เปลี่ยนชื่อซะหน่อย อันนี้เราก็เป็น พิน2เราเป็น 3เราเป็น 4เราเป็นนะครับผมโอเคแล้วก็เปลี่ยนสีซะหน่อยแหล่งน้ำก็สีน้ำเงินนี่แหละครับ ที่ทางการเกษตรก็ เป็นสีแดงก็ได้ ตรงนี้ก็สีเขียว urban ก็ชมพูก็ได้ ก็เปลี่ยนสีอย่างนี้ก็หมุดแต่ละอันก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ <coughs> เลือกแบนด์ได้นะครับ ว่าเราจะ ดูค่าแบนด์ไหนของแต่ละจุดที่เรามาร์กไว้โดยกดฟังก์ชันนี้ครับผม เรากดไปจากนั้นเราก็เลือกแบนด์ ผมจะเอาแบนด์ 2 3 4 มาดูนะครับเรากดโอเคไป ก็จะโชว์ค่า ให้เราเห็นว่า water นะแบนด์ที่ 1 ค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะโชว์ ประมาณผมลองดู จากนั้นเราก็สามารถทำการใช้ Pin Manager เนี่ย ควบคู่กับ Spectrum View ได้นะครับผม ก็เราให้เราไปกดที่ฟังก์ชันนี้นะครับ Spectrum View ตรงนี้นะครับผมเรากด โอเคมันยังไม่แสดงค่าอะไรนะครับผม ไม่ต้องตกใจแล้วก็กดไปที่นี้ได้ Show Spectrum for all pin ครับเรากดไป โอเค ก็รอมันสักครู่แล้วเราก็จะสามารถเห็นเส้น ความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็เส้นสีน้ำเงินนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำครับผม นี่เป็นความยาวคลื่นหน่วยเป็นนาโนเมตรครับ สีเขียวก็เป็น forest สีแดงก็ เป็น พื้นที่แรงงานเกษตรนะครับ แล้วก็สีชมพูก็จะเป็นพื้นที่เมืองครับ ก็สามารถดูค่าได้นะครับผม ว่าค่าสูงสุดเท่าใด อะไรประมาณนี้ครับผม จากนั้นครับก็จะเป็นเรื่องของการ จัดการค่าสีของภาพนะครับผม โดย ภาพที่เราใช้จัดการค่าสีของเราเนี่ยก็จะเป็นภาพของดัชนี NDVI ที่เราได้ทำในคลิปก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ ก็จะเปิด NDVI ขึ้นมานะครับผม ถ้าตรงนี้จะเห็นได้ว่าในคลิป ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการ มาร์คค่า NDVI ไว้นะครับผม ก็ไปเอามาร์คออกก่อน โอเค ก็จะเหลือแค่เปล่าๆแบบนี้นะครับ ก็การจัดการค่าสีของภาพเนี่ยก็ไปที่ตรงนี้นะครับผม Color นะครับ แล้วก็ สามารถปรับแต่งได้ แบบสีที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับผม ก็นี้เป็น NDVI เนาะ ก็ พยายามเลือกให้มันเป็นสีเดียวนะครับผม ก็เลือกสีเขียวนะ ตรงนี้ เลงนะครับผมก็เราสามารถปรับได้ -1 ถึง 1ก็ได้ครับ เป็น1ค่าตรงนี้ max min ตรงนี้ก็ปรับได้ตาม ที่เราต้องการเลย เราก็สามารถมาปรับ เพิ่มค่าตรงนี้ได้นะครับ เช่นเดี๋ยวผมจะเราก็สามารถเลื่อน ได้ครับ หรือถ้าเราเพิ่มก็กด new แล้วกด add slider นะครับผม เรากด สามารถ ปรับค่าได้ ว่า เราจะให้ค่าอยู่ไหนที่1 -1 1ครับ ก็สไลเดอร์มา เพิ่มตรงนี้ เราก็จะเห็นค่าได้มากขึ้นนะครับผม อย่างสีดำนี่ก็มีค่า มากสุดเลย 0.77 เราตั้งไว้อันนี้ 0.77 ครับ อันนี้ก็ ปุ่มนี้ก็จะเป็น from palette นะครับ ที่เราปรับค่าเองก็ปุ่มนี้ก็จะเป็น from data คือ ดั้งเดิมของสีที่เราเลือกครับ เราจะปรับอันนี้ก็ได้ สามารถเล่นได้ครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ